โครงการนี้ก็เป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งพระองค์ได้ทรงพระราชทานเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เป็นเบื้องต้นให้กับเรือนจำต่างๆนะครับเพื่อจะไปดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้ต้องขัง ซึ่ง ในระยะต้นเนี่ยได้เริ่ม 2-3 แห่งก่อนนะฮะในเรือนจำในส่วนกลางต่อมาเนี่ยได้ขยายถึงปัจจุบันนี้ถึง 25 แห่งแล้วนะครับ ซึ่งก็ ทางกรมราชทัณฑ์เองก็ได้ตั้งงบประมาณเพื่อที่จะสนองพระราชดำริโดยการขยายเพิ่มเติมอีก 10 แห่งรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็น 35 แห่งนะครับ เรือนจำเรามีทั้งหมด 140 แห่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ ตั้งงบประมาณเพื่อขยายเพิ่มเติมไปอีกนะครับในปีงบประมาณต่อไปก็คิดว่าเราจะสามารถที่จะขยาย การจัดการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้กับผู้ต้องขังนะครับในเรือนจำต่างๆเนี่ยได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยได้ทำโครงการไว้แล้วในปีต่อๆไปโครงการนี้นับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่า ทางเรือนจำเองเนี่ยก็ได้รับห้องเรียนจัดการเรียนการสอน คอมพิวเตอร์นะฮะและระบบสารสนเทศเนี่ยที่สมบูรณ์ที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าพระองค์ได้บริจาคเครื่องใช้แล้วคอมพิวเตอร์ที่ใช้แล้วมาเนี่ยนะฮะมือสองมาเนี่ยแต่ก็ยังใช้ได้ดีเนี่ยเอามาสอนผู้ต้องขังขณะเดียวกันเราก็จะมีอาจารย์จาก เนคเทค มันมีวิทยากรจากภายนอกเข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็ทำให้ เป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องขังมากเลยโดยเฉพาะยิ่งเขาได้เรียนรู้นะฮะแล้วเขาสามารถออกไปเนี่ย ไปประกอบอาชีพได้ แล้วก็มีผู้ต้องขังหลายคน นะครับที่เราทราบเนี่ยว่าออกไปแล้วเนี่ยสามารถไปประกอบอาชีพได้ไปเปิดร้านคอมพิวเตอร์ไปทำกิจการต่างๆนะครับเพราะหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยเน้นทางด้านของทางด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวทางด้าน Word ก็ดีหลักสูตรเกี่ยวกับ การทำ PowerPoint หรือว่าการตกแต่งภาพการ present การทำแอนิเมชันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นหลักสูตรที่นำเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันหลังพ้นโทษซึ่งเป็นการประยุกต์ให้กับผู้ต้องขังได้ดีส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยนะครับเรือนจำก็ได้ มีห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสำหรับที่จะสอนให้กับผู้ต้องขังนะครับก็นับว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นพระราชดำริที่สมเด็จพระเทพได้ทรงมี พระกรุณาที่จะให้กับกรมราชทัณฑ์เป็นอย่างสูงนะครับโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีนะครับอย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องของ Art for All ทางไปด้านจิตใจคือมันในด้านศิลปะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้าหลักสูตรเนี่ยจะได้เรียนทางด้านเรื่องของเทคโนโลยีและเรียนทางด้านของ ศิลปะด้วยซึ่งเป็นเรื่องทางด้านจิตใจนะครับซึ่ง ได้ทั้งสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาไปด้วยกันนะครับซึ่งทำให้คนที่พ้นออกไปเนี่ย ก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพและขณะเดียวกันทางด้านจิตใจเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของศิลปะเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคมได้ด้วยนะครับก็จะเป็นได้ทั้งสองด้านนะครับโครงการนี้ก็ติดต่อกันมาเนี่ยเป็นปีที่12แล้วนะครับถือว่า ได้มาได้ไกลแล้วนะครับมีผู้ต้องขังเนี่ยผ่านการอบรมมาถึง 7,000 กว่าคนนะครับ หลังจากที่จัดการศึกษาในขั้นเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็คงจะต้องมานั่งวิเคราะห์ถึงศักยภาพของแต่ละคนนะครับใน 7,000 คนเนี่ยเราก็มานั่งดูว่าใครที่สามารถที่จะพัฒนาไปในระดับสูงขึ้นไปอีกได้อีกนะฮะ ก็จะจัดการศึกษาที่ในระดับที่มันสูงขึ้นไป เช่นในเรื่องของการ เรื่องของฮาร์ดแวร์เรื่องของการประกอบเครื่องนะครับ เรื่องของดูเรื่องของโปรแกรมที่ชั้นสูงขึ้นไปเช่นเรื่องของ movie นะฮะ making นะครับเรื่องของการ ตัดต่อเรื่องของการที่จะมาทำ Photoshop นะครับเรื่องของการที่จะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำบันทึกเสียงเทซี่นะฮะระบบอะไรที่มันเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้นไปเนี่ยใช้ทักษะสูงขึ้นไปเนี่ยก็จะสอนต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เขาสามารถที่จะไปประกอบอาชีพในขั้นสูงขึ้นได้นะฮะซึ่งตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าศักยภาพของแต่ละคนซึ่งเราต้องผ่านการประเมินก่อนนะฮะว่าใครบ้างที่มีหัวทางด้านนี้แล้วสามารถที่เอาดีทางด้านนี้ได้ก็จะไปพัฒนาให้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ ในส่วนของกรมราชทัณฑ์ก็รู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงมีพระกรุณาพระเมตตาต่อกรมราชทัณฑ์นะฮะ แล้วก็ที่จะทำให้ในการพัฒนาผู้ต้องขัง โดยการพัฒนาทางด้านความรู้ด้านทักษะในการประกอบอาชีพและทางด้านจิตใจในโครงการ Art for All ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะทำให้ มีส่วนในการพัฒนาผู้ต้องขังในการที่จะคืนคนดีสู่สังคมและก็ทำให้เขาได้เป็นพลเมืองดีต่อไป
สำหรับโครงการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้ ทำความร่วมมือกับทาง n e c t e c h นะครับในโครงการ IT ตามพระราชดำรินะครับเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังในเรือนจำคลองเปรมนะครับแล้วก็เรือนจำ ใกล้เคียงนะครับในละแวกบริเวณนี้นะครับ ในโครงการเหล่านี้นะครับเป็นโครงการที่ทำเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับให้มีการประกอบอาชีพนะที่มีความสามารถเฉพาะของผู้ต้องขังนะครับ ในการประกอบอาชีพในการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาหนึ่งนะครับซึ่ง ผู้ต้องขังสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้เป็นการส่วนตัว สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับก็คือว่า อยากจะให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้มีอาชีพนะครับเป็นของตัวเองเมื่อออกพ้นโทษออกไปนี้ก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพเป็นของตัวเองได้และในส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานในสถานประกอบการนะครับได้ทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์อุตสาหกรรมทางด้านการออกแบบกราฟิกเป็นต้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ได้ขยายนะครับอยู่ระหว่างการเตรียมการพัฒนาในเรือนจำอื่นๆอีกนะครับซึ่งคาดหวังไว้ว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ต้องขังนะครับเท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับตอนนี้มีผู้ต้องขังนะครับที่ พ้นโทษออกไปนะครับก็หลายคนนะครับเท่าที่สามารถติดต่อได้เนี่ยแล้วก็มีอาชีพที่ตรงตามที่เราประสงค์ไว้เป็นอย่างดีนะครับ